เฮ้ยช่วงนี้เหนื่อยมากเลยอะลูกหลับยากมากๆอะเครียดอะ
แล้วเตียงลูกนอนไม่สบายหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอะคือเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ใช่ป่ะแต่หลับก็4-5 ทุ่มเข้าไปแล้วอะ
โหม่อนดึกมากเลยนะ การที่ลูกนอนดึกแบบเนี้ยมากๆมันไม่ดีเลยนะม่อน คือมันจะทำให้ growth hormone อะทำงานได้ไม่เต็มที่ทำให้น้องอะโตช้า น้องจะเหนื่อยง่ายภูมิคุ้มกันก็ตก เรื่องของการเรียนรู้การรับรู้สิ่งต่างๆอย่างเงี้ยก็จะช้าด้วย จะทำให้ลูกอะเบื่ออาหารแล้วก็กินน้อยลง มันส่งผลต่อร่างกายมากๆเลยอะม่อนรู้ปะ
จริงเหรอมันส่งผลขนาดนั้นเลยเหรอ
งั้นลองเปลี่ยนเตียงไหมล่ะ คือตอนนี้ที่บ้านอ่ะก็ใช้อยู่เหมือนกัน คือซื้อมาจาก Baby Hill อ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันไหม นี่เดี๋ยวฉันจะแนะนำฉันใช้เตียงตัวนี้อยู่ เตียงตัวนี้คือ Snooze Pod ของ Snooze คือใช้งานดีมากๆ เตียงตัวนี้นะทำให้ลูกของเรานอนหลับสบายมากยิ่งขึ้น เวลาลูกทานนมใช่ไหม แล้วเราเอาเขานอนอ่ะมันทำให้ลูกไม่เป็นกรดไหลย้อน เพราะว่าเตียงตัวนี้มันสามารถปรับระดับให้หัวของเด็กอ่ะอยู่สูง เพื่อที่ให้เด็กไม่เป็นกรดไหลย้อนนั่นเอง
อืม แล้วอย่างนี้มันหนักไหมมันดูใหญ่อยู่นะเก
ไม่หนักเลย จริงๆมันมีน้ำหนักเบาผู้หญิงอย่างฉันก็ยกได้
จริงป่ะ อืม
นี่แบบนี้
อืม เออดีอ่ะอย่างนี้ต้องโดนบ้างแล้วเดี๋ยวขอโทรหาแฟนก่อนนะ
อืม โอเค แล้วบ้านไหนน้องๆหลับยากแบบนี้กันบ้างคะ แล้วก็นอนดึกสุดๆ นี่คือตอนกี่โมง ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ